บายดีพี่น้องเบิดสบุนคนเบิดสบองสบอนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้แพรวาสิมารีวิวเนาะจ๊ะเนาะว่า เงิน สองพันห้าร้อย ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนซื้อเสื้อผ้าให้น้องน้ำฝน ได้หยังแหน่นะจ๊ะเนาะจ๊ะเนาะ สองพันห้าร้อยจ้ะ สองพันห้าร้อย เอาใบมาให้แม่พร้อมในกระเป๋าเงินนะ ใบในกระเป๋าเงินใส่นี่ ใบใบค่าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะ เนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้แพรวาสิรีวิวเสื้อผ้าน้องน้ำฝนก่อนเนาะจ๊ะเนาะ นี่ ไอ ทุกอย่างเลยจ้ะเนี่ย มันมีสองบินนะพี่น้องเด้ออันนี้บินหนึ่ง บินนี่นี่พันเก้าห้าสิบจ้ะแพรวาจะให้เบิ่งก่อนแต่ก็บินนี่อีกสามร้อยกว่าบาทจ้ะ สามร้อยหกหกหกสามร้อยหกสิบบาทนะจ๊ะเนาะนี่ มีสองบินจ้ะบ่เห็นดอกมันเหลื่อมตาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งที่หลังจ้ะ สองพันห้าได้หยังแน่เนาะจ้ะเนาะ แพรวาใส่เบิ่งนะจ๊ะเด้อ อุปกรณ์การเรียนน้องน้ำฝนจ้ะพี่น้อง เอาอันกลมกลมหน้ากล่องมาหาแม่ก่อนดึงน้ำมาหน่อยนึงก็ได้คมลงหน่อยนึง คมลง อีก อีก เออข้อโอเค อุปกรณ์การเรียนน้องน้ำฝนนะจ๊ะเด้อไล่อย่างแน่นะจ๊ะเนาะ ได้ถุงเท้าจ้ะพี่น้องถุงเท้านี่หกคู่จ้ะพี่น้องจ๋า ถุงเท้านี่หกคู่จ้ะหกคู่นี่แปดสิบบาทพี่น้อง หกคู่แปดสิบบาทแล้วก็ได้เข็มเข็มกัดเข็ม มาก่อนเข็มขัดจ้ะ บ้านข่อยเอิ้นสายเอวเด้อพี่น้องเด้อบ้านพี่ว่าเอิ้นสายเอว ภาษาลาวเอิ้นสายเอวจ้ะภาษาไทยเอิ้นเข็มกัดเข็มขัดนะจ๊ะเนาะ ภาษาบ้านพี่ว่าเอิ้น อิหยัง สายเอว <laughs> ไอ้
เอว
บ้านพี่ว่าเอิ้นสายเอวเนาะเออเออเข็มขัดนี่
มาสิบเก้าบาท
ห้าห้าสิบเก้าเพิ่นลดให้เหลือห้าสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ของของน้องน้ำฝนเพิ่นเหลืออยู่ห้าสิบห้าบาทจ้ะอันนี้ห้าสิบเก้าเหลืออยู่ห้าสิบห้าบาทจ้ะ ฝนมาแล้วแล้วก็มีอันนี้ใส่เสื้อจ้ะเสื้ออันขาวเพิ่นจ้ะ โบ แล้วก็มีอันชุดเนตรนารีจ้ะแม่นบ่เลยจ้ะในนี่แม่นบ่เลยจ้ะเนตรนารี แล้วก็มีหมวกจ้ะ หมวก อุปกรณ์เพิ่น เงินสองพันห้าซื้อหยังได้แน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็มีชุดเนตรนารีจ้ะชุดหนึ่งแล้วจ้ะเด้อชุดหนึ่ง กระโปรง กระโปรง ฝนสาดทั้งหมดแล้วก็เสื้อเนาะจ้ะเนาะฝนตกพี่น้อง กระโปรงเสื้อจ้ะแต่ว่าสิเอาไปในมื้ออื่นเอาไปอันปักให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ปักชื่อเนาะจ้ะเนาะได้หยังอีกเนาะจ้ะเนาะ ได้ชุด นักเรียนนะพี่น้องเด้อชุดนักเรียนน้องน้ำฝนได้อยู่ เสื้อในตัวละสองร้อยจ้ะพี่น้อง สองร้อย ได้สามได้สามโตจ้ะเสื้อขาวสามโต กระโปรง กระโปรงสองจ้ะเพราะว่าเพิ่นมีกระโปรงเพิ่นยังเหลือหลายอยู่จ้ะฝนตกพอดีเลยพี่น้อง อัดคลิปฝนตกพอดีเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวไปแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะ ไอ้กระโปรงนี่สองร้อยหกเก้าสองร้อยห้าสองร้อยห้าเก้าเหลือสองร้อยห้าสิบ อันนี้คือสุดนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปว่าสิ ไปปักกับเพิ่นมืออื่นจ้ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฮัดอันอัดคลิปผู้ที่ฝนตกนั่นไง แล้วก็ได้หยังอีกเนาะจ้ะเนาะนี่ กระเป๋านี่สองร้อย หกสิบเก้า สองร้อยหกเก้ากระเป๋าโรงเรียนเพิ่นอยากได้สีนี่สองสองร้อยหกเก้าเพิ่นลดให้เหลือสองร้อยหกสิบพี่น้องจ๋าฝนตกพี่น้องเอ้ยอัดคลิปฝนตกจากจากเลย อันนี้ผ่านไปแล้วจ้ะเนาะ เน็ตเซ็ตก็เป็นแค่ พันเงินสองพันหานี่ได้ได้ซ้ำนี่ได้พี่น้องเด้อ ได้ซ้ำนี่ พันเก้าห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบเป็นเงินสองพันห้าพันบ่เหมือดได้พี่น้อง บ่เหมือดจ้ะ ไอ้ซ้ำนี่นะจ๊ะเนาะไอ้ซ้ำนี่แหละนี่ของน้องน้ำฝน ของเจ๊ฝนเฮา รอบเม็ดเสร็จเป็นเอ้ยบ่บ่แม่นแล้ว สามร้อยหกสิบอันนี้น่ะกระเป๋าน่ะ สามร้อยหกสิบบาทบวกก็อีกพันพันพันเก้าร้อยห้าสิบเป็น พันพันเก้าห้าสิบกับสามร้อยหกสิบเป็นโอ้ย สี่ห้าพอดีพี่น้องได้ซ้ำนี่จ้ะ ได้ซ้ำนี่แต่เงินสองพันห้าน่ะ พันเก้าห้าสิบกับอัน พันเก้าห้าสิบกับอันสามร้อยหกสิบ เป็นเท่าไหร่พี่น้อง เงินสองพันห้าเพิ่นลดให้สิบบาทพี่น้องเพิ่นให้ มัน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 สองพันห้าสิบบาทน่ะเพิ่นลดให้อัน เพิ่นลดให้สิบบาทเพิ่นเอาสองพันถวดสองพันห้าจ้ะเป๊ะเลยจ้ะ มาต่อกันเด้อจ้ะทีนี้ ของโลตัสนะจ๊ะเนาะไปต่อโลตัสเลยมื้อนี้มื้อจ่ายพี่น้อง อันเพว่าสิบ่อยฟังเพว่าดีใจหลายเพว่าไอ้ได้ ได้ลอตเตอรี่สองใบเลยพี่น้องเด้อ ลอตเตอรี่สองใบไปแดกเงินมาแล้วจ้ะได้เหลืออยู่สามพันเก้า สามพันเก้าจ้ะ สองใบได้สองใบมาฝนตกพอดีจ้ะมื้อนี้ของโลตัสเลยพี่น้องเด้อ ฝนเอานั่นชุบลงมาอีกให้มันเห็นของโลตัสผมหนาลงอีกอีกลงมาอีกเออพ่อของโลตัสเนาะจ้ะเนาะของโลตัสนี่เบิดจักบาทเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าจะให้เบิ่งเลยจ้ะ ของโลตัสนี่เบิดจักบาทเนาะจ้ะเนาะ ของอันนี้อันนี้บ่ได้เกี่ยวกันนะจ้ะเด้ออันนี้ของสุนัขเรียนของน้องฝนใน สองพันห้าร้อย จ้ะ
เขาเก็บของได้หรอ
เออเก็บกระเป๋ามันสิเปียกไว้ไปเดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้เด้ออันมันสิหล่นเฮีย ที่นี่อัน ของโลตัสนะจ๊ะเนาะ ของโลตัสนี่ หนึ่งพันบาทได้อะไรบ้างนะจ๊ะเนาะได้ ปลากระป๋องสามแม่ครัวหนึ่งจ้ะ อันนี้ของคนกินเด้อสามแม่ครัวของคนจ้ะ แล้วก็ ยูเซฟจ้ะยูเซฟนี่ ของอันไอ้ม่อมแม่มจ้ะของลูกน้องจ้ะ อันพอเงิดงอคอขันบ้านนี่เลี้ยงหมาใส่อัน เลี้ยงลูกน้องด้วยอันนี้เนาะ แล้วก็ตามด้วยไอ้ ซีล็อกหรือว่าอัน แม่นอะไรเด้ สกอตนั่นจะเนาะเนี่ย ได้พา ได้กระดาษเช็ดชู่นั่นจะเนาะกระดาษเช็ดชู่มาใส่รีสอร์ทนั่นจะเนาะแต่อันนี้มาไว้ เช็ดปากเทว่าตอนกินแล้วจะเนาะ เท่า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 นี่ได้สองแพ็คเลยเนาะจะเนาะอันนี้ นี่เงินพันหนึ่งได้ของโลตัสจ้ะนี่ แล้วก็ได้ น้ำตาลสองถุงถุงกิโลละยี่สิบสองบาท พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอิ้นน้ำฝนได้เร็ว ข้างในเลยจ้าข้างในเลยเอาแม่นบ่ ไปเด้อไปเถอะฝนแขกเขา ไปเด้อเอาผมไปดูไป เดี๋ยวก็ได้ หมูจ้ะหมูร้อย ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทจ้ะซี่โครงหมูจ้ะ แว่นตาห้าสิบแว่นตาเพว่าสิใส่ตัดหญ้าจ้ะห้าสิบบาทจ้ะ แล้วก็ สถาพรสลัดนะจ๊ะเนาะสถาพรสลัดเนี่ย ร้อยยี่สิบห้าบาทแต่พี่น้องถุงซ้ำมีร้อยยี่สิบห้าเพว่าอยากนะคิดอยากนะจ๊ะ เพว่าเอาไอ้นั่นมาแล้วก็ ของเจ๊ฝนอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มีแต่ของเจ๊ฝนจ้ะ เจ๊ฝนใส่รองเท้าปีละห้าคู่หกคู่ได้พี่น้องจักก็ใส่จังไหน อันนี้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเก้าบาทจ้ะอันนี้นะของของเจ๊ฝนจ้ะ แล้วก็ของเด็กๆจ้ะนี่นี่ละนี่ละเนี่ยเนี่ย หัวอาหาร หัวอาหารนี่สี่ร้อยสิบบาทพี่น้องสี่ร้อยสิบบาทบ่ได้เกี่ยวกันกับนี่เด้อบ่ได้เกี่ยวกับของรถกับ ของโลตัสนี่พัน พันสี่ร้อยจ้ะ เม็ดเซ็ตแล้วของโลตัสพันบ่แม่นพันสี่เด้พี่น้อง พันห้าพันหกร้อยบาทจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย พันหกร้อยบาทบ่เห็นหรอกเนาะจ้ะมันแสงมันอันนี้ของโลตัสจ้ะเบิดไปพันหก พันหกเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะจ๊ะเนาะอันนี้ของโลตัสได้อพี่น้องเด้อแต่สู่ของเจ๊ฝนบ่ได้จ้ะของเจ๊ฝนสองพันห้าพี่น้อง สองพันห้าเก้าสิบบาทเพิ่นได้ลดให้เหลือสองพัน เอ้ยสองพันห้า สิบบาทเพิ่นลดให้นะพี่น้องเนาะ
หมอบลงหมอบ หมอบลงหมอบลงหมอบลง
แม่นบ่วะ
หมอบลงหมอบหมอบลงหมอบลง
สาม พันเก้าห้าสิบตอนนั้นพันเก้าห้าสิบก็อีกสามร้อยหกสิบเป็นเท่าไหร่ พันเก้าห้าสิบ
สอง สองพัน สองพัน สองร้อย
สองพันสองร้อยได้ยังไง
พันเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบอีกเด้ พันเก้าห้าสิบบวกอีกสามร้อยหกสิบ
พันเก้าห้าสิบ
ของน้องฝนน่ะ
เป็นพันเป็นพันสี่ร้อยสิบบาท
พันสี่ร้อยสิบเป็นสองพันสี่ร้อยสิบบาทไม่ใช่พันสี่ร้อยสิบบาทกันไหน สองพันสี่ร้อยสิบบาทพี่น้องเพิ่นลดให้นั่นล่ะ ลดให้เด้ออยู่พอนั่นเด้ย อะไรนั่นน่ะ
ไปนั่นไป
ใส่เอาขอโทษขอไปพี่น้องนึกว่าอันมันปลิวลงนึกว่าใบโรงเรียนน้องฝน เพราะว่าต้องเอาไปให้ขึ้นให้ครู่เพิ่นเนาะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแค่มาบอกมาอันรีวิวของที่ว่าไปซื้อมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะว่า ได้หยังแน่เนาะจ้ะเนาะก็ต่อด้วยรีวิวอันของโลตัสเนาะจ้ะเนาะของไปซื้อที่โลตัสน่ะก็เสื้อผ้าน้องฝนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเก่าจ้ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ บ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้าคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา ขอให้พี่น้องมีแต่ความพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มีหยังหลายจ้าขอจบไปเพียงเท่านี้จ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า